ข้าวต้มญวนไส้ทะลักของเราครับ นอกจากความทะลักของไส้นะครับ จริงๆต้องบอกว่าตัวไส้ครับ เป็นไส้ทำมาจากเนื้อหมูนะครับ เราใช้สันคอหมูครับ แล้วก็ถั่วนะครับ แต่ในส่วนของความทะลักของมันเนี่ยจะมีความ balance กันกับตัวข้าว
Wow.
เวลาเราตักทานเข้าไปนะครับ ก็จะได้ทั้งข้าว แล้วก็ถั่วแล้วก็หมูนะครับ ดังนั้นบอกได้เลยครับว่าความทะลักคือความลงตัวในรสชาติครับ เวลาเราทานจะกลมกล่อมพอดีครับ ตัวข้าวต้มญวนไส้ทะลักครับ เรายังห่อแบบโบราณโบราณครับ และต้มด้วยฟืนถึง สิบหก ชั่วโมงครับ บรรจุด้วยซองสุญญากาศครับ และกล่องในลักษณะพรีเมียมแบบนี้ครับ จะส่งให้กับคุณครับ ไม่ว่าคุณจะนำไปทานเองครับ ก็อร่อยถูกใจอย่างแน่นอนครับ หรือว่าจะนำไปฝาก
Wow.
หรือว่านำไปให้กับคนที่คุณรักนะครับ รับรองว่าถูกใจทุกคนอย่างแน่นอนครับ ตัวข้าวต้มญวนครับ ด้วยความที่เราต้องต้มด้วยฟืนถึง สิบหก ชั่วโมงครับ จึงต้องเปิดเป็นรอบๆนะ ไม่สามารถที่จะมีจำหน่ายในทุกวันได้ครับ ดังนั้นครับ แนะนำว่าต้องสั่งจองล่วงหน้าเท่านั้นนะครับ
Wow.
หรือว่าสั่งเป็นรอบๆตามที่เราวางไว้นะครับ ก็แนะนำครับว่าใครที่สนใจครับ สามารถกดสั่งซื้อผ่านทางข้อความครับ หรือกดสั่งซื้อที่ตะกร้าได้เลยนะครับ